ไม่ทันเลยครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้างานครับ มาดูครับงานเหลือเยอะแค่ไหน นู่นนะครับ ก็เหลือกองดินอยู่ประมาณโน่นแหละ ประมาณกี่เที่ยววะเดี๋ยวไปดูก่อน ผู้ใหญ่เหนือก็มาครับวันนี้ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่เหนือ
สวัสดีครับผม
ผู้ใหญ่เหนือดำคลาสสิก โอ
ฝากด้วยครับฝากด้วย
้ ก็ได้เสื้อรถดำสวยๆจารัดใส่ด้วย
ใช่ FC ครับ ไอดอลครับไอดอล
มาจากไหนครับเนี่ย เดินทางมาจาก
ห้วยแถลง
ห้วยแถลงกี่พันลี้
<laughs>
ฮะ
3,000 ลี้
3,000 ลี้เลยเหรอโอ้ เอ สโลแกนว่าไงนะ อากาศวันนี้แดดร้อนมากเลยครับ
ใช่
แต่พอมาอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งนี่ หายร้อนเลยวะ
หายร้อนเลยครับผม
<laughs> หายร้อนเลย
กลางร่มนี่ไม่ใช่ว่ารอดในกลางไอ้โทรศัพท์นั่น
บ่ กลางให้โทรศัพท์ โอ้ ทางไหม ทำไมมันหนืดแท้น่ะนะ ทางคิดรีมากเลย จานุเจาะดินดานใส่หน่อยดิเนี่ย เจาะดินดานนี่ใส่หน่อย ดินเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมบอกจัดออนให้เจาะเอาดินแห้งไปเลยดีกว่า เจาะเอาไปเลย เดี๋ยวค่อยตีดินนี้ลงเลย เหลือเยอะแค่ไหนเนาะดินนี่ โอ้เหลือเยอะอยู่ดิล่ะ อ้าวไม่เปิดแอร์ ทำไมไม่เปิดแอร์ เดี๋ยวให้จานุมาตัก ฮะ ไม่ต้องเปิด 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 โอ้ทางหนืดมากเลย สายพานเอจานออสเสียครับหมดสภาพ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว โอ้จานออสสู้มากเลยครับ แดดร้อนซะด้วย โอ้ดินตรงนี้สวยดีดิ โอ้ดินดานอย่างดีเลยนี่ ฮะ ฮะ เอาเดี๋ยวให้จานนุตักรอก่อน จานออส เปลี่ยน สายพานเอก่อนครับ นี่เจาะเอาตรงนี้แหละ เจาะดินแห้งไปเลยครับ โอ้ฟันตอนไหนจะเปลี่ยนเนาะนี่ ฟันมันหมดแล้ว โทรศัพท์เข้าอีกแล้วครับเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งก่อน ดินดานแห้งดีมากเลยครับ เดี๋ยววางแผนใหม่ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นุ ทำทางขึ้นข้างบนตรงนี้ดีกว่ามันระยะมันสั้นกว่า ตรงเนี้ย เพราะว่าพากันวางแผนผิดแล้ว เดี๋ยวผมให้ดู อธิบายให้ฟังอึ๊บ เนี่ย ถ้าเราทำทางขึ้นตรงนี้ ดินนี้มันอยู่ใกล้มันขึ้นตรงนี้สบายเลยนี่ ฝนตกมายังไงเราจะได้ขึ้นสั้นๆตรงนี้ เนี่ย ตอนแรกมันมีทางขึ้นแล้วเนี่ย แต่พากันตัดทางออก เนี่ยตอนแรกมันมีทางลงหรือเปล่าตรงนี้ถ้าเก็บตรงนี้ไว้ เอาดินตรงเนี้ยใกล้ๆวิ่งใกล้ๆขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นไปนี่ ส่วนฝั่งโน้นอ่ะ เก็บถนนเลยปิดให้เรียบร้อยเก็บถนนให้เรียบร้อยเลยฝั่งนู้น เราก็จะได้ดินตรงเนี้ยขึ้นใกล้ๆตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลย มันจะง่ายกว่าที่เราจะมารอดูอะรอดินนี้ให้หมด เราก็ต้องไปเก็บตัวนั้นอีกเสียเวลา มันเสียเวลาเพราะฉะนั้น ตัดปัญหาแล้วเดี๋ยวจะให้ทำทางขึ้นตรงนี้ใหม่ขึ้นนี่ พอทำทางขึ้นนี่ได้ ให้อาจารย์ออดตักดินใส่ดำคันเดียวอาจารย์นุไปเก็บฝั่งนู้นเลย เก็บฝั่งนู้นปิดให้เรียบร้อยเลยเก็บมาเรื่อยๆก็จะจบพร้อมกันเลยครับ ไม่งั้นก็รอแต่เอาดินตัวนี้ออกมันวิ่งระยะทางมันวิ่งขึ้นบ่อไกลไง มันก็เสียเวลา ดีกว่าเราขึ้นทางนี้ ช่วงที่เราได้วิ่งขึ้นฝั่งนี้ อาจารย์นุก็ได้เก็บฝั่งนู้นเสร็จพอดีเลย ฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้อาจารย์ออดก็เหลือน้อยพอดีแล้วก็เก็บขึ้นตรงนี้ไปเลย เพราะว่าฝนจะมาเรื่อยๆครับ ฝั่งนั้นมันไว้ระยะทางวิ่งมันไกลเหลือเกินเดี๋ยวให้อาจารย์นุไปเก็บเลย เดี๋ยวบอกอาจารย์นุก่อน ต้องวางแผนอย่างนี้ครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ โน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว ออสทำเสร็จ ทำทางขึ้นตรงนี้เลยเด้อ ขึ้นนี่เลยทำทางไว้ขึ้นนี่เลย พอพรุ่งนี้ นุไปเก็บนู่นเลยเก็บนี่มาหมดเลย ใช่ไหมล่ะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอไอ้ทางเนี่ยมันวิ่งไกลไง อย่างน้อยเราขึ้นใกล้ๆตรงนี้ ถ้าเราทำทางขึ้นตรงนี้ได้ปุ๊บให้ออสตักดินใส่รถดำตรงนี้
ที่แรกผมคิดไม่ถึง
ไอ้นุก็ไปเก็บนู่นเลย
ใช่ครับ
จบเลยไม่ต้องรอ
ที่แรก นั่นแหละ
นั่นแหละ
คิดไม่ถึงที่แรก
เนาะ ทางนี้มันวิ่งระยะใกล้กว่า ถ้าฝนมายังไงเราขึ้นนี้ได้สบายไง อันนี้ก็ปล่อยให้น้ำมันลงมาเลยไม่เป็นไรเราก็ได้ นี่เลย เสียเวลา
อันนี้มันทำอะไรก็ทำไม่ได้
นั่นแหละ มันรถมันทำอะไรไม่ได้ ไม่มีงานทำแล้ว เนี่ยตอนเย็นน่ะทำทางขึ้นตรงนี้ไว้เลย แล้วให้รถบดไว้เลย ฮะ บอ ขึ้นตรงนี้แหละ ง่าย มันใกล้ ฮะ ก็ให้มันขึ้นไปนู่นเลยไง ขึ้นไปตรงนู้นอ่ะ ไอ้ทางที่รถเปล่าวิ่งเมื่อกี้น่ะ ขึ้นตรงไปนี่แหละ นี่ไง โอ้ยเสียดายมากเลย เสียดาย เราน่าจะทำทางขึ้นตรงนี้นะ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนี่ นี่ขึ้นมุมนี้เลย เนี่ยตอนแรกอ่ะ จานุน่าจะเก็บทางตรงนี้ไว้เอาไว้ดินนี้ออกทางนี้เลย ดินออกทางนี้ฝั่งนู้นก็คันหนึ่งก็แมคโครก็แต่งเก็บไปเรียบร้อยเลย แบบนี้มันเท่ากับฝั่งนู้นอ่ะต้องรอไง เสียเวลารอเอาดินนี้ออกไปให้หมดดูอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องวางแผนใหม่แล้วแบบนี้ อู้ดินดำสวยแท้ ป๊อดินดำไหม ยังสวยเลยอ่ะ อู้ ทำลาดยางเลยเลยนี่ โอ้ยอากาศร้อนมากเลย เนี่ยเห็นไหมวิ่งกว่าจะไปกว่าจะขึ้นบ่อได้อย่างไกลเลยครับ สู้รถตัดทำทางขึ้นตรงนี้ใกล้ๆดีกว่านี่ ขึ้นนี่ปืดขึ้นถนนแล้วนี่สบายเลยฝนตกมายังไงก็ตกมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ